รถมันอยู่ไสวะ รถมันอยู่ไสวะ รถมัน
หรือหมู่มาส่งวะ
ป้า
เรียบร้อย
มันจับดึงเลยนะเนี่ย
เตรียมหักคอ
ก็บิดบ่ได้เนาะ สิว่าไปเนาะ
มันก็ย้านแน่นะสิว่า
โอ้
ลอยขนาด
มันย้าน มันก็ย้านคือกันเนาะ
มันก็ย้านคนนี้
โอ้ ไปถ้าหมู่มันบ่เนาะ
น่าจะหาหมู่ติบ่นี่
นี่ๆ จังหวะนี้ จังหวะนี้
หาหมู่มาติบ่นี่
แบบมันอยู่แคมทางบ่เนาะ ตัวนี้เนาะ รถจั่งมีรถเสียงหยังเนาะ นี่แหละ จังหวะนี่แหละ มันก็เบิ่งเหตุการณ์หั้นแหละ สิว่าไป หา มันบ่เห็นบ่เนาะ แบบผู้นี้ก็ถ่าให้หมอนั่นมาแหละเนาะ ถ่าให้มันตื่นกันนั่นแหละเนาะ แบบมันก็บ่เหลียวมาอีกนะ บักนั่นก็ได้
เจ้าของรถเด้ เอารถ
โง่ตาย
งงอยู่เนี่ย
บ่ มันหมอก็บ่ฮู้ว่าหมอนั่นมันสิลักรถเนาะ แต่บ่เห็นตอนมันมาดึงเด้ เบิ่งหมอนี่ จังหวะหมอนี่ดีๆ จับตาเบิ่งจังหวะหมอนี่ดีๆ หันมาแม่ หันมา <laughs> ตกใจตัวเอง ตกใจรถหาย เป็นไปได้ เป็นไปได้เลย
หาย
ฮะ สิมาเฮ็ดหยังอีก
เอ้า เอ้า
มันสิมาอยู่ว่าคันเป็นเฮา
บ่ หนีเลย ย้าน บ่เห็นรถนะ
มันตกใจเนาะ
เอ้า
เอ้า ตาย เอ้า
โอ้
เอ้า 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 เอ้า
มันคันมันมีอาวุธเฮ็ดอะไร